เอ้าแฟนปอตัวนั้นแหม ลูบหัวกันพอ ปอปอเฮาเห็นกายมาเที่ยวคาเฟ่กับผู้หญิงทางใดก็บ่รู้ท่าทางมันนี่หยอกกันหวานมากปอ
อีหลีติหลิว ใส่กายคือว่าสิมาฮับเราไปลองชุดแต่งงานอยู่ อาจสิบ่แม่นกายก็ได้ เธอจำผิดคนหรือเปล่า
บ่ผิดเด้ปอ มันกายชัดๆ เนี่ย มันสิแต่งงานกับเธอแล้วเดะมันคือเฮ็ดแบบนี้วะ จับมือกันหยอกกันลูบหัวกันนำปอ อีผู้หญิงโคตรงามอะ เดี๋ยวเฮาถ่ายรูปให้เบิ่ง
โอเคหลิว ใส่ถ่ายมาเบิ่งดู อุ๊ยอิหยังเข้าตากับรูปพี่กาย
แต่
แสบบักคักเลย
ป๊าด ที่สาธารณะปานนี้ มันยังกล้าหอมแก้มกันเนาะบ่อายฟ้าอายดิน บักซัวเอ้ย คิดสิตั๋วหมู่กูติ อย่าหวัง ฮัลโหลปอ เฮาส่งไปแล้วเด้อ เธอเห็นไป มันพากันออกไปแล้วปอ เดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งให้เด้อ
กาย มีเรื่องหยังสิบอกเราบ่
เรื่องหยังปอ อ๋อ เรื่องที่ว่าสิมาฮับเธอไปลองชุดติ เฮาติดธุระก็บอกเธอไปแล้วเดะ
บ่แม่น นี่มันอิหยัง เธออธิบายดู ผู้หญิงคนนี้เป็นไผ เป็นหยังคือได้ไปเที่ยวกับมัน แถมยังไปส่งมันฮอดบ้านอีก
เธอไปเอารูปพวกนี้มาแต่ไสปอ
หมู่เราเห็นพอดี ถ้าหมู่เราบ่เห็น เธอคงสิตั๋วเราต่อไปแม่นบ่ เธอคือเฮ็ดแบบนี้เรากำลังสิแต่งงานกันเดะกาย
ปอ ปอฟังก่อนเด้อ มันบ่ได้มีอิหยังเลย เฮาอธิบายได้
เธอบ่ต้องมาแก้ตัวดอก หลักฐานมันก็ชัดขนาดนี้แล้ว เราผิดหวังในตัวเธออีหลี
ปอ มันบ่มีอิหยังอีหลี เธอเชื่อเฮา เธอฟังเฮา ผู้หญิงคนนี้มันบ่แม่นอย่างที่เธอคิด
พอกายบ่ต้องเว้าอิหยัง ยิ่งเธอเว้าเรายิ่งเสียใจ เอาเป็นว่าเธอไปเลิกกับเขาซะ เราสิให้โอกาสเธอ จั่งใดเราก็สิแต่งงานกันแล้ว เธออย่าเฮ็ดแบบนี้อีก แล้วเราสิถือว่าเรื่องนี้บ่เคยเกิดขึ้น
เดี๋ยวปอ เข้าใจผิดกันไปแล้ว
บ่ต้องเว้าบ่ต้องตามเรามาเด้อ เราขอเวลาไปทำใจสักพัก
ก็บ่ฟังกันจักหน่อยแน่เนาะปอ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเด้อ แล้วตอนเย็นๆเราสิมารับไปลองชุดแต่งงานกัน
เฮาเชื่อใจเธอได้แม่นบ่
ปอ เราสิแต่งงานแล้วเดะ เธอต้องเชื่อใจเรา เราบ่มีไผดอก เราฮักเธอคนเดียว เดี๋ยวมาเด้อ
มันคงบ่มีอิหยังดอก อิงคือว่าสิมาหาวะ คือบ่เห็นมาหา
เอาอีกแล้ว ปอ เธอสิแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ได้จั่งใด บักอันนี้ก็ซัวซัวกำลังสิแต่งงานแล้วแท้ๆมึงอย่าหวังเลยว่ามึงสิตั๋วหมู่กูได้
เฮากังวลเรื่องนี้ล่ะอิง เฮาสิแต่งงานกับเขาดีบ่
อย่าคิดมากเลยปอ มันอาจสิบ่มีหยังก็ได้
มันมีอิงบ่คิดมากบ่ได้ปอเบิ่งอันนี้ มันไปนำกันอีกแล้วปอ
เอาใส่กายบอกว่าสิกลับบ้าน แล้วมาหาเขาไปลองชุดแต่งงาน
มันตั๋วเธอตัวน่ะปอเฮาเห็นย่างหยอกกันอยู่ คือสิฮักกันหลายนี่ล่ะ
เป็นอย่างกายคือให้กับเขาแบบนี้วะ
ลองถามกายเบิ่งแล้วติปอ บางทีมันอาจสิบ่มีอิหยังเกิดขึ้นก็ได้
สิถามอีหยังอีกอิง แค่นี้ยังบ่พออยู่ติ ย่างจับมือกันปานนั่นนะมันคักกว่าแฟนแล้วล่ะ คนปกติอ่ะเขาบ่ย่างจับมือกันดอก
ตอนนี้มันก็ใกล้เวลานัดที่กายสิมาหาเขาแล้วล่ะ เดี๋ยวรอกายมาเฮาสิถามเบิ่งให้ชัดๆ
ปอกายมาแล้ว มันพาเอียนนั่นมานำเฮาว่ามันต้องมาเปิดโตกันแท้ๆเลย มันต้องมาประกาศว่ามันคบกันแล้วก็แย่งแฟนเธอปอ มันมาแล้ว
ใจเย็นๆก่อนเด้อหลิว อย่าเพิ่งคิดไปเอง รอฟังก่อน
นี่อีนี่ไผ่แฟนใหม่เธอติ เธอจะมาบอกเรื่องเขาเป็นบอ
ปอ นี่เธอตบหน้าเขาเห็นหยัง
แค่นี้มันยังน้อยไปกับสิ่งที่เธอพามันมาเหยียดหยามฮอดบ้านเขา มันมากเกินไปบ่
เออ หน้าด้านเนาะ แย่งแฟนเขาแท้ๆยังมีหน้ามาบ้านเขาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเรื่องอย่างกันเนี่ย
กับผู้หญิงคนนี้เด้เธอแอบคู่กับมันอยู่บ่แม่นติ น่าสิไปลองชุดกะผิดนัดเฮาบอกเฮาว่าสิกลับบ้าน แต่เหลียวเห็นเธอไปย่างจับมือกับมันอยู่ มีความสุขคักเนาะ ใจเธอมันเฮ็ดด้วยอีหยังกายเฮาฮักเธอคนเดียว แต่เธอกับเพกับเฮาได้ลง
เออ มีรูปนำเดะสิเบิ่งบ่
เข้าใจผิดแล้วจ้า เรื่องบ่ได้เป็นแบบที่ทุกคนคิด
แล้วเรื่องมันเป็นแบบใดล่ะ หลักฐานทุกอย่างกับฟ้องไม่ต้องพากันมาแก้ตัวหรอก อยากได้หลายเป็นบอผู้ชายเนี่ย งั้นก็เอาไปเลยเขาเลิกกันไกล กายไปแต่งงานกับเขาโลด
ปอสิบ้าติเฮากับแพทเป็นพี่น้องกัน
ฮะ พี่น้องกัน
พี่น้องแท้ๆจ้า นามสกุลเดียวกัน ถ้าพี่บ่เชื่อก็ลองไปถามแม่ได้
แพทเขากลับมางานแต่งเฮาสองคน อยากมาซอยปอเลือกชุดแต่งงาน เฮาเลยสิไปฮับน้องมาเซอร์ไพรส์ปอ
แล้วกายคือบ่บอกเขาว่ามีน้องสาว
น้องเฮาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก ก็ว่าสิบอกนี่แหละ แต่ปอบ่ฟังเลย
เห็นบ่หลิว เฮาบอกแล้วว่ารอฟังก่อน มักคิดไปเอง
ก็เฮาบ่รู้เนาะ เห็นเขาย่างอยู่นำกัน ก็คิดว่าเขาสิมาหลอกปอ แล้วแถมสนิทกันคือแฟนนี่
หลิวบ่ผิดดอกหลิวแค่เป็นห่วงเขา คนที่ผิดคือเขามากกว่า เขาขอโทษเด้อกาย ความจริงเขาน่าสิฟังเธออธิบายก่อน
เฮาอยากให้เธอไว้ใจเฮาได้ปอ เฮาสิแต่งงานกันแล้ว คนสิแต่งงานกันมันต้องไว้ใจกันเดะ
เขารู้แล้วกาย เขาขอโทษ พี่ขอโทษน้องแพรน้ำเด้อ
บ่เป็นหยังจ้า
เออ เฮาโตต้นเรื่อง เฮาขอโทษเด้อ เกือบแม่นเฮ็ดงานแต่งหมู่ล่มแล้ว
ครับ แต่ทีหลังก็หัดเบิ่งหน้าเบิ่งหลังให้มันดีๆแหน่เด้อครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งชุดแต่งงานกันดีกว่า ป้าพี่ป๋อ เดี๋ยวแพทซอยเลือก
เดี๋ยวมาเด้ออิงหลิว
เห็นบ่หลิว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูม อย่าตีตนไปก่อนไข้ เกือบเฮ็ดให้หมู่บ่ได้แต่งงาน
อย่าซ้ำเติมได้บ่อิง สำนึกผิดบ่ทันแล้วเนี่ย